สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความแซ่บลึกๆในตัวคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ <laughs> ถึงกับจื้อปากเลย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ไพ่อะไรบ้างเนาะมากี่ใบนี้ 1 2 3 4 5 โอเค เราใช้หมดเลยแล้วกันเนาะ มาดูกันใบแรกนะคะ The Chariot ตามด้วย Page of Cups นะคะ Leo อู <laughs> เอาเรื่อง เอาเรื่อง The Emperor นะ ตามด้วย Temperance นะคะใบสุดท้าย Queen of Wands <laughs> สายแซบที่แท้ทรู จะบอกว่าเป็นเซตไพ่ที่ชอบมากนะคะ คือแบบว่ามีความแซบนัวตั้งแต่ใบแรกจนถึงใบสุดท้ายเลยเนาะ ใบแรก อันนี้เราขออนุญาตนิดนึงนะคะ เราจะพูดแบบเป็นลักษณะของผู้หญิงนะคะ ถ้าผู้ฟังเป็นผู้ชายก็ adapt ให้เรานิดนึงเนาะ นะ ประมาณนี้พี่ไพ่บอกกับเราว่าคุณเป็นคนที่อันตราย <laughs> อันตรายไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่ไปทำร้ายใครนะคะ แต่คือคุณมีความอันตรายในตัวคุณนะแบบเป็นความแก่น เป็นความเปรี้ยว ความซ่าอะไรบางอย่างในตัวคุณที่คนไม่คิดว่าคุณจะมีจุดตรงนี้ค่ะ เช่นสมมุติว่าอาจจะดูภายนอกดูบอบบางอะไรอย่างเงี้ย แต่ภายในคือแบบ เฮ้ย ฉันไปเดินป่าได้นะ ฉันชอบการผจญภัยนะ ชอบดำน้ำ คือทำอะไรเสี่ยง ทำอะไรอันตรายเนี่ย ไม่ค่อยกลัว เป็นคนมีความกล้าหาญนะคะ กล้ามาก จนบางทีก็ดูเหมือนจะอันตรายสำหรับตัวคุณเองนิดนึงนะ นิดนึงในแง่ที่ว่าถ้า คือความกล้าเนี่ยมีเป็นเรื่องดี แต่ว่ามันต้องใช้ logic ต้องใช้หลักเหตุผลพอสมควร คือเราจะฟาดกับทุกคนไม่ได้ถูกไหม เราต้องแบบรู้จังหวะนิดนึง แต่เราคิดว่าคุณก็ไม่ได้แบบว่าฟาดใครไม่ไว้หน้าขนาดนั้นนะ เพียงแต่เหมือนแบบ ลึกๆในใจคือแบบ พร้อมไฟอ่ะพร้อมฉันพร้อมสู้อะค่ะเป็นคนสู้คนอะเนาะเป็นคนไม่ยอมนะคะหรือว่าเป็นคนที่ มีความกล้าหาญชาญชัยกล้าตัดสินใจไม่กลัวการเผชิญหน้าไม่กลัวการปะทะนะคะ แต่ดีกรีแต่ละคนอะมากน้อยไม่เท่ากันแต่เรื่องความกล้าในใจเนี่ยยืนหนึ่งแน่นอน ความกล้าของคุณที่เรารู้สึกว่ามันดูเซ็กซี่นะเรารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองประมาณหนึ่งนะคะ สมมุติว่าถ้า ไปออกเดทหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่า อารมณ์ฟีลลิ่งแบบ อยากมีคนคุยหรืออยากมีแฟนหรืออะไรใดๆก็ตามอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักใน relationship อะไรทำนองนี้เนาะจะจริงจังหรือไม่จริงจังหรืออะไรใดก็ตามเนี่ย คุณเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเองมากๆนะคะ คำว่ารู้คุณค่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าแบบ ฉันหยิ่งฉันทะนงฉันที่หนึ่งหรือว่า ทุกคนด้อยกว่าคุณหมดนะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คำว่ารู้คุณค่าหมายความว่า คุณสามารถ มองผู้คนน่ะแล้วแบบ มีความเก่งในการอ่านคนออกได้ประมาณหนึ่งเหมือนรู้ว่า ลักษณะคนประเภทเนี้ยถ้าเข้ามาแบบเนี้ยหวังอยากได้อะไร คืออ่านออกอะไม่ได้เป็นเด็กที่ใส่ซื่อแต่แกล้งทำเป็นใส่ซื่อนะทำเป็นไม่รู้ทำเนียนมากอะเนียนแบบ ไม่มีใครจับได้เลย ยกเว้นตัวคุณเองเนาะน้อยมากที่คนจะรู้ว่าแบบคุณแบบ เขาเรียกอะไรคล้ายๆแอบแบลไหมอะไรประมาณนี้ก็ได้แต่คือจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรหรอกคุณคือแบบ คุณเปิดโอกาสให้คนที่เข้ามาเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณคอยดูไปคือเหมือนไหลไปตามเกมเรื่อยๆคือถ้าไปแสดงตัวว่าเก่งแสดงตัวว่ารู้อีกคนนึงเขาจะรู้ทันแล้วเดี๋ยวเกมมันจะเปลี่ยน เรารู้สึกว่าคุณใช้วิธีที่ ปล่อยให้ทุกๆคนที่เข้ามาหาคุณน่ะได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วตัวคุณน่ะจะหลบศักยภาพของตัวเองหรือว่าจะไม่ค่อยแสดงออกเพื่อที่จะดูว่า คนที่เข้ามาร้ายจริงร้ายลึกร้ายแรงขนาดไหนหรือว่าไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะเป็นแบบ ฉันขอดูหน่อยว่าเธออันตรายแค่ไหน แล้วเดี๋ยวคอยดูความอันตรายของฉันก็แล้วกัน <laughs> อารมณ์ประมาณนี้คือไม่ได้เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นนะแต่คือแบบว่าฉันก็จะไม่ได้ปล่อยให้ เธอมาหมุนหัวฉันง่ายๆหรอกนะ หรือว่าจะมาหลอกใช้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มี limit แล้วก็มีวิธีการเป็นของตัวเองนะคะ แต่อันนี้กล้าไปนิดนึงเนาะสำหรับบางคนในสายตาบางคนถ้าคุณไปเล่าให้ใครฟังอะเขาจะรู้สึกว่าโอ้ยสมมุติว่า เดทละกันอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบ ไม่กล้าไปเจอแต่คุณแบบต้องไปเจอจะได้รู้ว่าเป็นคนยังไงนะคะแต่เราคิดว่าคุณก็มีวิธีป้องกันในส่วนของตัวคุณนั่นแหละเพียงแต่แบบว่า เหมือนมีความบ้าบิ่นในใจลึกๆนิดนึงอะเป็นคนที่แบบบางทีมันแบบ เหมือนไม่ค่อยอยากเสียเวลาอะไรกับชีวิตเยอะแยะมากมายอะไม่ได้แบบว่า ฉันรอได้ปีหนึ่ง2 ปีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือนานไปนะอันนั้นคือแบบ เซ็งอะมันเยอะเกินไปฉันไม่ได้มีเวลาให้กับคนที่ ไม่ได้ดีพอมากมายขนาดนั้นนะคะแต่ถ้าเป็นคนดีอีกเรื่องนึงเนาะ คุณนอกจากอันแรกที่เป็นภาพความ อันตรายที่คุณมีอันเนี้ยมันเป็นตัวหลักนะแต่คุณจะซ่อนเอาไว้โดยที่เหมือนแบบ เอาความหวานเอาความน่ารักอะเคลือบตัวตนของคุณเอาไว้คือไม่ได้จะบอกว่าคุณเป็นคนที่เสแสร้งหรือว่าตอแหลอะไรกับใครนะ เหมือนกับว่าแค่ เรารู้สึกว่าวิธีนี้มันไม่เยอะเกินไปสำหรับคุณอะคือแบบการที่เป็นคนแรงก็ไม่ต้องไปแรงให้ใครเขาเห็นใช่ไหมเดี๋ยวแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเขาก็จะรู้ทันเกมกันหรือว่า ชี้โพงให้กระรอกอารมณ์ประมาณนี้คุณไม่ได้แบบ ไม่ได้อยากให้ใคร ไหวตัวทันใช้คำนี้ก็แล้วกันแอบดูกันเงียบๆแล้วก็ความน่ารักของคุณน่ะ คุณก็ไม่ได้มีเอาไว้หลอกใครนะจริงๆแล้วอะ ไม่ได้คิดว่าอยากใช้ จริตอยากใช้ความดีเพื่อที่จะซื้อใจใคร เอาจริงๆแล้วอะ ความน่ารักของคุณอะก็เป็นอีกตัวตนอีก part ของคุณนะคุณเป็นคนที่แบบไม่ใช่ว่าเป็นคนที่มีหลายบุคลิกนะแต่แบบเหมือนในตัวคุณเองมีหลายเฉดหลายสีมากเลยอะคือถ้าใครไปแตะจุดที่คุณต้องอันตรายอะคุณก็จะแบบพร้อมที่จะปกป้องพร้อมที่จะสู้ แต่ถ้าใครไม่มาทำให้คุณ รู้สึกว่าตัวคุณไม่ปลอดภัยอะคุณก็จะเป็นแบบ คนที่แบบ น่ารักเรียบร้อยหรือว่าแบบ ใสๆได้เลยนะ คือแบบ การที่จะต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองหรือว่ามาไฟท์มาต่อสู้เฮ้ยจริงๆมันเหนื่อยนะคุณก็ไม่ได้อยากเป็นคนที่จะต้องตั้งการ์ดอะไรตลอดเวลาจริงๆอะเล่นบทบาทหวานหรือว่าเป็นคนดีอะ ง่ายกว่าเยอะ แล้วก็ดีต่อใจคุณด้วยนะคุณไม่ได้อยากไม่ได้ชอบฟาดไม่ได้ชอบปะทะกับใคร แต่ถ้าจำเป็นเท่าไหร่พร้อมลุยเสมอตลอดทุกเวลานะคะ ในด้านที่คุณน่ารักอะ หลายคนจะชอบ แล้วคนที่จะเข้าหาคุณอะก็มักจะเข้ามาหาคุณเพราะคุณมีความน่ารักแบบนี้ ความน่ารักในความรู้สึกที่พี่ไพ่พูดถึงก็คือ คุณเหมือนเด็กน้อยอะเด็กน้อยอะ มันจะมีความน่ารักประมาณว่ามันจะมีความเป็นตัวของตัวเองเนาะมันจะมีความดื้อๆนิดนึง แล้วมันจะมีความใสๆอะไม่เสแสร้งนะคะแล้วก็ความรักของเขาอะจะค่อนข้างบริสุทธิ์คือเขาจะไม่ได้คิดเรื่องผลประโยชน์เขาจะไม่ได้คิดเรื่องเงินทองชื่อเสียงหรือ อะไรใดๆอะรักก็คือรักก็คือง่ายๆแบบนั้นอยากยิ้มก็ยิ้มอยากร้องไห้ก็ร้องไห้ รู้สึกยังไงแสดงออกแบบนั้นพูดแบบนั้นนะคะไม่เป็นคนที่แบบซับซ้อนเนาะแต่ด้วยกิมมิคของคุณที่โตแล้วอะมันก็จะ up level ขึ้นมานิดนึงคือ มันยังคงความใสบริสุทธิ์ตรงนั้นอยู่เพียงแต่ว่า มันจะมี กาลเทศะเข้ามาพ่วงซึ่งกาลเทศะเนี้ยโคตรดีดีมากๆคุณจะรู้ว่าอยู่กับ คนลักษณะไหนอ่ะคุณจะเอาใจเขายังไงคุณจะทำให้คนคนนั้นมีความสุขยังไง แต่เชื่อไหมความน่ารักเนี่ย จุดเริ่มต้นอ่ะมันมาจากตัวคุณนั่นแหละที่คุณอ่ะปรารถนาดีกับ คนที่เดินเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆคุณอยากที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดอะที่ตัวคุณมีอะให้กับคนอื่นด้วยความจริงใจ คือความจริงใจจริงๆมันเป็น signature เลยแต่คุณรู้ว่าถ้ามันมากเกินไปหรือมันให้ผิดคนอะมันอันตรายฉะนั้น คุณก็จะมี layer ของคุณอะหุ้มเอาไว้ประมาณหนึ่งเนาะว่าแบบ ควรที่จะกับใครให้แค่ไหนให้โทนไหนให้แบบไหนนะคะ ความน่ารักนี้นะเราจะบอกว่า มันไม่ได้ดูหวือหวานะมันไม่ได้ดูแซ่บเซ็กซี่นะแต่มันเป็นอะไรที่แบบดูได้นานอะดูได้นานดูได้ไม่เบื่อดูได้เรื่อยๆนะคะไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่า เหมือนคนที่เขาชอบว่า ของบางอย่างที่มันสวยมากๆสวยจัดๆอ่ะมันจะโหสะพรึงตะลึงอยู่พักหนึ่งใช่ป่ะแต่เดี๋ยวดีกรีอ่ะ ความมองไปเรื่อยๆอ่ะมันจะแบบลดลงเพราะแบบมันเหมือนมันเขาเรียกอะไรอ่ะความพอใจมันขึ้นไปสูงสุดอ่ะแล้วมันจะค่อยๆไล่ระดับมันไม่เหมือนความน่ารักอ่ะความน่ารักมันจะไปเรื่อยๆแล้วมันจะสามารถไต่ระดับจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดได้แบบไม่มีขีดจำกัดนะ อันนี้มันจะเป็นอารมณ์ของไพ่ที่บอกประมาณนี้นะคะ ความดื้อของคุณน่ะน่ารักมากๆด้วย ดื้อ ดื้อ <laughs> ดื้อแบบไหนให้น่ารักเนาะ คือคนที่เขาเจอคนเขายังคิดอย่างนี้เลยดื้อแบบไหนให้น่ารักเรารู้สึกว่ามันน่าจะประมาณนี้นะคะคือแบบ คือ ในส่วนผสมของความเป็นคุณอะ ถ้ามันเป็น 100% อะคุณต้องมีความน่ารักไปแล้ว 70% น่ารักไม่ได้พูดถึง หน้าตาอย่างเดียวนะ หัวใจ ทัศนคติ วิธีการคิดวิธีการพูดการใช้น้ำเสียง การ สนทนา ความคิดของคุณ อะไรทำนองเนี้ย มันทำให้คนที่เขาอยู่ใกล้อะรู้สึกสบายใจรู้สึกอบอุ่น รู้สึกมีกำลังใจคือมันเป็นแหล่งที่มาของแบบความสุขอะคุณเป็นต้นกำเนิด หรือเป็นน้ำพุน้อยๆของความสุขที่แบบ ใครๆที่เดินผ่านมาก็มักที่อยากจะแวะเข้ามาหา น้ำพุบ่อเนี้ยเสมอๆและเป็นน้ำพุที่คุณมีความสุขมาจากตัวตนของคุณจริงๆนะ เป็นคนที่มีความสุขได้แบบ จากภายในอะค่ะ เป็นคนที่มีความสุขง่ายอะไม่ต้องทำอะไรให้ชีวิตของคุณยุ่งยากเลยนะบางทีความสุขของคุณแค่แบบ ดูซีรีส์ยาวๆวันเสาร์อาทิตย์หรือได้กินของอร่อยสักชามหนึ่งอะคุณจะมีความสุขแล้วอะ นึกออกไหมเดี๋ยวกลับไปที่เด็กคนนั้นอีกทีหนึ่งนะ เหมือนเด็กอะให้ขนมชิ้นเดียวนะโหตาวาวยิ้มปากกว้างปากบานไม่หุบอะ ฟีลเดียวกันเลยคุณจะเป็นคนแบบนั้น คุณเป็นคนที่ เวลาใครให้อะไรคุณนะจะนิดจะหน่อยจะน้อยจะนิดนะคุณจะมีความสุขมากมากแบบ มากซะจนคนให้เขาอยากให้อีกอ่ะเขารู้สึกแบบนั้นนะให้แล้วไม่เสียดายอ่ะให้รู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งที่เขาให้อ่ะ สิ่งที่เขาส่งต่อเขารู้สึกว่ามันนิดเดียวอ่ะแต่ทำไมคุณให้คุณค่ากับสิ่งที่เขาให้มากมายขนาดนั้นนะคะเขาจะรู้สึกชื่นใจเขาจะรู้สึกขอบคุณเนาะแล้วก็ <laughs> เขาก็จะ ลืมเวลาที่คุณดื้อๆไปบ้างเนาะเพราะเหมือนอย่างที่เราบอกอะค่ะว่าน้ำดีมันมีมากกว่าน้ำเสีย เนาะจะเรียกว่าน้ำเสียก็จะไม่ใช่ ทีเดียว คือคนเรามันก็อย่างเงี้ย มันก็จะมีส่วนผสมของดีไม่ดี มันไม่ได้สมบูรณ์ perfect ไปสักร้อยอะค่ะ แต่ ยังไงซะเนี่ย ความดีที่มีเยอะกว่า มันก็มีชัยไปมากกว่าครึ่ง แล้วก็ถามว่าความดื้อของคุณเป็นอันตรายอะไรไหม เราก็รู้สึกว่า ทุกครั้งที่คุณดื้อคุณมักจะ มันเหมือนมันมาจากคนอื่นมากจาก นอกไม่ใช่สิ มันเหมือนมันมาจาก การที่คุณห่วงใยคนอื่นมากกว่าเป็นสิ่งที่คุณอยากได้เองอะสมมุติแล้วกันเนาะฟังดูมันจะงงๆนิดนึง สมมุติแฟนชวนไปเที่ยวละกัน แล้ว แฟนอาจจะบอกว่า พักที่ไหนก็ได้ แต่คุณก็จะแบบเฮ้ยพักดีๆหน่อยไหมเลือกโรงแรมประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้ว่าเป็นคนติดหรูอยู่สบายหรืออะไรใดๆนะ แต่คุณรู้สึกว่า เขาขับรถมาเหนื่อยๆเขาอาจจะอยากนอนพักอะไรอย่างเงี้ย ไปนอนเต็นท์เดี๋ยวมันจะยุ่งยากเดี๋ยวมันจะลำบาก มันจะมีฟีลลิ่งประมาณเนี้ย มันจะมีแบบวิธีการคิดที่ ถ้าบางคนไม่เข้าใจเขาก็จะรู้สึกมันเอาแต่ใจตัวเอง แต่ถ้ามานั่งจับเขาคุยกันเราพูดถึงเหตุผลนะเขาจะรู้ว่าอ้าวคิดถึงเราแล้วเนี่ยไม่รู้อะค่ะมันเขาก็แบบไม่รู้ว่าแบบทำไม คุณมีความดื้อดึงในการทำอะไรสักอย่าง แต่เรารู้สึกว่าในความดื้อดึง เวลาคุณจะทำอะไรกับใครนั้นน่ะ ไม่ค่อยได้มาจากตัวเองสักเท่าไหร่หรอก ถามว่ามีไหมมาจากตัวเองก็มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มี ก็ไม่ได้เป็นคนแบบดี 100% อะไรขนาดนั้นนะคะ นิดนึง ฟังแล้วจะดูประหลาดนิดนึง ความยืดหยุ่น ความอยู่ง่ายของคุณนะ อันนี้ฟังแล้วจะแปลกเนาะ ดูเหมือนธรรมดาธรรมดาดูเหมือนไม่เห็นมีอะไรอยู่ในกอไผ่เลย มันทำให้คุณเป็นที่รักนะ เวลาคุณอยู่กับคนอื่นๆนะคะ อยู่กับคนที่ ไม่ได้มีพื้นเพมา แบบเดียวกับคุณ คือแบบ คุณสามารถเป็นที่รัก กับคนแปลกหน้าได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากนักอะ แค่การที่แบบเหมือนคุณพยายามที่จะแบบ ปรับตัวเองเข้าหาคนอื่นอะทั้งที่บางที เช่น ฉันเป็นคน introvert นะ แต่ถ้าแบบจะต้องไปทำงานกลุ่ม จะต้องไป เจอคนเยอะๆอะคุณก็จะพยายามทำให้สำเร็จไม่ได้แบบว่า ฉัน introvert ฉันไม่ขอเจอใครทั้งนั้น ฉันไม่สนใจว่า มันเป็นหน้าที่การงานมันเป็นอะไรอะไรเงี้ยไม่ได้ ดื้อดึงจนตึงแล้วมันขาดนะคะ คือเมื่อไหร่ที่จะต้องปรับตัวคุณจะปรับตัวได้นะ อ่ะพูดมาละเยอะแยะมากมายทั้งหมด ขอขมวดสุดท้ายนิดนึงเนาะ จะบอกว่า อันนี้พยายามเลี่ยงเนาะกลัวช่องปิว ปิดท้ายนะคะ ถ้าน้องๆอายุไม่ถึง18ก็ฟังเราพิจารณานิดนึงเนาะเราจะพยายาม <laughs> พูดให้มัน ไม่ติดเรทนะคะนึกอยู่จะใช้คำแบบไหนดีบ้างให้ไม่ติดเรท เอาเป็นว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์ความ ใกล้ชิด intimacy เนาะความใกล้ชิดมันครอบคลุมหลายๆแบบนะคะ เราจะบอกว่า ความลับที่หลายคนไม่เคยรู้เลยก็คือ เรื่องนั้นของคุณอะคือดีมาก ดีในที่นี้คือแบบ บอกเลยว่าใครได้เจอจะต้องติดอกติดใจ ไม่ใช่ว่าแบบคุณเก่งเทพหรืออะไรใดๆนะ อันเนี้ย มาจากต้นตอเดิมเลยคือคุณอะปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นมีความสุข ฉะนั้น จะเป็นในรูปแบบไหนในลักษณะใดค่ะคุณก็จะแบบ ทำให้ทุกระดับประทับใจ <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหมประมาณเนี้ยคุณจะมี ไม่ถึงกับเป็นเทคนิคหรืออะไรพิเศษอะไรขนาดนั้นหรอกแค่เหมือนแบบอาจจะเป็นคนช่างสังเกตก็ได้นะคะรู้ว่าภาษารักของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะคุณก็จะแบบมีความใส่ใจว่าคู่ของคุณน่ะหรือคนที่คุณคุยด้วยอ่ะเขาชอบอะไรเขาชอบแบบไหนเขาชอบท่าไหนเขาชอบ น้ำหนักเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ทำนองเนี้ยคุณจะจัดสรรหรือว่าทำตัวเองให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขแล้วก็มีความพึงพอใจอะค่ะ นี่แหละเป็น ความแซ่บที่ลึกที่สุด <laughs> ของตัวคุณเลยจริงๆเรามองว่ามันก็เป็นความที่น่ารักดีเนาะคือแบบจริงๆคุณเป็นคนที่ดูแลคนอื่นดีนะชอบดูแลคนอื่นนะคะ ก็เลย มีสิ่งนี้ติดตัวคุณ อยู่ด้วยนะคะ เอาละก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสุขกายสุขใจนะคะ บ๊ายบาย